ก็สบายใจเช้าครับ ก็ ผม วันนี้เป็นขบวนเที่ยวแรก
โปรดทราบผู้โดยสารที่ไปกับขบวนรถนำเที่ยวเลขที่
รถพิเศษ นำเที่ยวที่
921 กรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
921 ครับอันนี้ วัน
กรุณานำสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่
ที่ 1 ถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์
3 โปรดทราบ
ปี 69 ปีหน้าครับ
ผู้โดยสาร
3 เดือนครับ
ที่จะเดินทางไปกับขบวนรถนำเที่ยวเลขที่
ก็
921 กรุงเทพปลายทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กรุณานำสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่ 3 หากไม่
ขบวนรถธรรมดาที่ 275 กรุงเทพ ด่านเกาะแดงบ้านเขาลึก กำลัง ออกจากในชานชาลาที่
เข้าใจสอบถามผ่านเจ้าหน้าที่
6 ครับ ก็เป็นขบวน เที่ยวแรกครับ
บริเวณชานชาลาได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ จะนานครับก็ ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่ 901 ได้ 926 ครับ ก็ รถเครื่องปากทางรู้สึกครับ มาแล้ว ขบวนรถธรรมดาที่ 283 กรุงเทพด่านเกาะแดงบ้านเขาเรื่องครับนี่ได้ อัสตอมหมายเลข 4103 ทำขบวนครับ ตอนนี้ก็ไทยเที่ยวแรกครับ ก็กับ ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่ 921 ครับ อันนี้วันที่ 1 พฤศจิกา วันแรกครับ ก็อีกไม่นานครับก็ อีกเดือนหนึ่งครับ ก็ผมเดินทางกลับบ้านครับ วันตรงวันไทยวันเกิดผมพอดีครับก็ผมนั่ง รถจากนานขบวนรถพิเศษที่ 903 ครับ 904 ครับกรุงเทพหัวลำโพง ชุมพรครับกรุงเทพหัวลำโพงครับ ไปแล้ว ก็จอดอีกทีหนึ่งสถานี ไปรถพญากาย มาตรสาร สถานี ต่อไปรถกระดาษครับ
โปรดทราบผู้โดยสารที่ไปกับขบวนรถนำเที่ยวเลขที่ 921 ขบวนรถ
ขบวน รถพิเศษนำเที่ยว เขื่อนป่าสักที่ 921 ครับกรุงเทพ เขื่อนป่าสักกรุงเทพครับก็ขบวนเที่ยวแรกครับ เที่ยวแรกครั้งครับ นี้ได้ พ่วงยาวครับ นี่ได้เคไว หมายเลข 5214หาตบนครับ วันนี้ก็ฝนตกหนักมากครับ ฟ้า ครึ้มๆเลยครับก็ฝนจะตกหนักครับ โอ้บิด2ครั้งครับ ก็วันนี้ ไปนั่งในเทศที่วัด หนองขาวทองครับก็ปั้นแถว เจ๊ไก่ครับ ไม่มีของฟรีเยอะแยะครับที่ วัดเขาตาทอง แถวจิกป้าน เจ๊ไก่ครับ วันพรุ่งนี้ครับก็วันนี้ไปเจียน จากก่อน ก็ฝนตกหนักมากครับ เครื่องแรง ก็ขบวนนี้เที่ยวแรกครับ ในวันที่1วันแรกครับเดือน1พฤศจิกายน 2568ครับ จนถึงวันที่1กุมภาพันธ์ ปี69ปีหน้าครับ มีขบวน3เดือนครับ ก็ไทยเดินไปแล้วก็ไทยรถไฟฟ้า BTS แค่6ขบวน5ขบวนนี้ครับ อันนี้ตู้สีแดง ประกาศครับ ไม่ใช่ว่าตู้สีแดงธรรมดา นี่ได้พ่วงยาวด้วยครับ ก็เรียนเที่ยงนั่งได้ที่ นี่ครับ ก็ที่วัด หนองตาทอง ตำบล หนองลาด วัด มีเยอะแยะครับ ตรงมากครับ อยู่ทาง2 JR ครับ ตู้นอนเป็น ที่นั่งครับ ไปแล้วก็ขบวนนี้เที่ยวแรก ค้างครับ สวยงามเลยก็ฟ้าพรึมๆก็ฝนตกหนักครับแต่ตี 3ครับ เดี๋ยวขอถ่ายรถไฟฟ้ารวม รีวิว ก็ ขบวนรถธรรมดาที่275แล้วก็ขบวนรถ พิเศษนำเที่ยวที่921ครับก็รวมรถไฟฟ้า BTS ครับ ก็หายไปนานครับก็ รวม กับรถไฟฟ้า BTS
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
แค่ 6ขบวน 5ขบวนนี่ครับก็
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่
รีวิวรวม กับรถไฟฟ้า BTS ด้วยครับ ก็
Attention please.
ปี ก็
The next train is for National Stadium.
เคยรวม กันนะครับ
Passengers please queue up in the green zone.
ก็ ที่จะเช้ามืดเนี่ยก็ ไทยขบวนรถธรรมดาที่275กรุงเทพด่านกระแดงบ้านคลองลึก กับ ก็ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่921กรุงเทพเขื่อนป่าสักมือสิครับก็รวมกับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
รถไฟฟ้า BTS ด้วยครับ EMU-A2 หมายเลข
Attention please.
1356 ครับ
This train is for National Stadium.
โอ้โฆษณาใหม่ครับ ก็เจอไอ้ก็ตั้งนานก็ผมอะไรไทยหลายวันครับก็สถานีสะพานตากสินครับ ก็รวมใน รถไฟฟ้า BTS ด้วยครับ ฝนก็ตกหนักมากครับ ถึงฟ้าสว่างแล้วครับ กำลังตีโค้งครับ EMU-V1
Passengers please queue up in the yellow zone.
V1 กับ V2 ครับ V1 หมายเลข 1840 ครับ หมายเลขขบวนคันที่ 40 ครับ ไปนานเหมือนเดิมครับก็ เดี๋ยวไป นานในทีมและที่วัด เต๋าทอง ก็พรุ่งนี้ครับก็วันนี้ก็เตรียม จะละ จะนานก่อนครับ ก็วันนี้ใกล้ ไปนานในทีมที่วัดเต่าทองที่สุพรรณครับ บ้านใกล้ๆครับ บ้านยา ที่ผมทำงานกับคุณยายครับ อะไรกำลังผลิตข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็ฝนตกกระแจ ตีสาครับ
ทางสนามกีฬาแห่งชาติผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้
ก็ เจเก รถมอเตอร์ไซค์ลื่นครับก็
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
ล้มเลยครับ ก็ฝนตกหนัก ก็
Attention please. The next train is for National Stadium.
ขึ้นใน สะพานเนี่ยก็ รถลื่น
Passengers, please queue up in the green zone.
ก็ ขี่คอยนักระวังด้วยครับก็เมื่อกี้รถมอเตอร์ไซค์ล้ม ลื่นนี่ครับก็ สวัสดีครับไม่เป็นไรครับ ก็จะบาดเจ็บนิดหน่อยครับ พอช่วงฝนตกหนักมากจะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
คอยนักระวังด้วยครับก็
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ฝนตก ถนนลื่น เนี่ยก็ บาดเจ็บก็ได้ครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
EMU-A 1หมายเลข1101ครับหมายเลขขบวน คันที่1ครับโอ้ไปโฆษณาใหม่ครับ เหมือนภาพยนตร์ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถความเร็ว
ก็เมื่อกี้ไอ้รถไฟ ล้มถนนลื่นครับ ใจคีฮอนระวังครับก็พวกฝนตกหนักครับที่กรุงเทพครับ มาแล้ว กำลังตีโค้งครับ ก็ช่วงฝนตกหนักก็คอยระวังก่อนด้วยถนนลื่น ก็ล้มได้ครับ
Attention please. The next train is for Bang Wa.
EMU V3
Passengers, please queue up in the purple zone.
1883ครับหมายเลขขบวนคันที่80ครับโอ้ไปโฆษณาใหม่ครับ ก็ ไอ้คนนี้นานในทีมที่วัดเสาคองที่สุพรรณเนี่ยก็
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวน จะให้บริการไปสถานีปลายทางีบางหว้า
ม ของกินเยอะแยะเนี่ยก็มีนักดนตรีด้วยครับ
Attention This train is for บางหว้า
นั้นก่อนที่นานทีที่วัด ไผ่เนินโพธารามเนี่ยมีงานเยอะแยะว่ามีของแจกฟรีเยอะแยะด้วย แล้วก็สัปดาห์ก่อนก็ นานสวดยาครับท่อเขาแจกฟรีเหมือนกันครับ คนอร่อยมากครับ ก็ ที่ ร้านสดยักษ์ใหญ่ก็มีขนมจีนหมูปิ้งก็ สาหร่ายญี่ปุ่น ก็มีไอ้น้ำ ก็น้ำเครื่องดื่มครับ กำลังผลิตทำในน้ำทักยาครับ
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวน
EMU-A1
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณที่
โอ้รถเยอะครับ
Attention! The next train is for Bangkok Station. Passengers please queue up in the green zone.
1143ครับหมายเลขขบวนคันที่22ครับโบไม่เห็นป้ายโฆษณาครับ เป็นสีเดิมครับ ก็ เดี๋ยวคนนี้นานในเต็มที่วัดเสาห้องแล้วครับ ก็มีนักดนตรี
ผู้โดยสารโปรดทราบ
แข่งรถแข่งเยอะแยะครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางถนนประชาสัมภาษณ์
มีของฟรีเยอะแยะ ก็คนนี้ เจ๊ใหญ่ทำ
Attention
กระเพาะปลา
This train is for Bangkok
จากกระถีบครับ ก็ มี ของแกฟรีก็เจ๊แกเขาทำ กระเพาะปลาครับ ก็วันนี้ผม ช่วยยายจะ นานก่อนครับ ก็นี้ก็นานได้ทีครับก็ จาก เช้าจากของนานได้ทีครับ กำลังตีโค้งครับ EMU-V1
Passengers please queue up in the yellow zone.
1843ครับหมายเลขขบวนคันที่43ครับ
โปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
ก็ติดป้ายโฆษณาใหม่ครับ
This train is for
ก็เดี๋ยววันที่5พฤศจิกาก็จะในก็ไปลอยกระทงที่เอเชียนครับ ที่ ปีก่อนก็เคยไปแล้วครับเอเชียนครับก็ติดไปอีกครับก็เดี๋ยว คนเยอะไป ประมาณ บ่าย 3-4 โมงครับ โอ้เครื่องดีครับ ก็ปิดใช้ก็1943ครับ บวกลบ1,600ครับ ไปแล้ว ปีกาก็ หัวรถ คันนี้บวกลบ1,600ครับ ไปแล้วเดี๋ยวขอให้นานก่อนครับ